สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับคลิปนี้นะครับก็จะ มาเล่าถึงเรื่องราว ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรื่องราวกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพี่น้อง FC ได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอพูดถึงเรื่องราวของอุตสาหกรรม ในบ้านเราก่อนนะครับว่าช่วงนี้ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เท่าที่ได้รู้ได้เห็นนะครับก็บางโรงงานนะครับก็มีการเลิกจ้างพนักงานนะครับบางโรงงานก็มีออเดอร์น้อย ยอดผลิตน้อยทำให้ลด OT ลงนะครับบางคนก็ ทำให้รายได้นั้นลดลงไปตามกันนะครับบางที่ก็ปลดพนักงานออกแล้วก็รับสมัครงานใหม่นะครับ หลายคนก็ยัง ไม่ประสบความสำเร็จนะครับบางคนก็ประสบความสำเร็จอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ มีหน้าที่การงานที่ดีส่วนคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ อดทนแล้วก็ค่อยๆฟันฝ่าอุปสรรคหรือ หางานใหม่นะครับที่ คิดว่าดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ใคร ออกจากงานมันเป็นช่วงที่หายากนะครับเพราะว่าบวกกับเศรษฐกิจนะครับแล้วก็บวกกับคนที่หางานอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าหางานช้า มันก็จะไปบวกถึงกับ นักเรียนจบใหม่ผู้คนหางานใหม่มันก็จะเพิ่มจำนวนนะครับแล้วตัวเลือกของบริษัทมันก็จะมีมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามีนักศึกษาจบใหม่อีกหลายหมื่นคนหลายแสนคนนะครับ แล้วก็บางคนก็นะครับมาอยู่ร่วมกันนะครับเป็นเรื่องของศีลธรรมนะครับอันนี้ใช้ได้จริงในของสังคมในปัจจุบันนะครับ เรื่องของมา1กับ2มา2กับ1เรื่องของความรักความใคร่นะครับอันนี้มันก็เกิดขึ้นให้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับในเรื่องของการพนัน สังคมโรงงานหนุ่มสาวมารวมตัวกันคนขายแรงมารวมตัวกันนะครับมันก็เกิดวัฒนธรรมไปโดยปริยายนะครับแต่สิ่งที่ดีสุดคือ การมีศีลธรรมนะครับถ้าเรามีศีลธรรมนะครับมันก็จะครอบคลุมตัวเราเองนะครับไม่ได้ควบคุมใครเรื่องของศีลธรรมนี้มันก็เป็นเรื่องของปัจจตังนะครับรู้ได้เฉพาะตนนะครับซึ่งเราจะไปชี้แนะนำให้คนอื่นทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่จะ เล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันเพราะเชื่อว่าผู้ที่ฟังคลิปนี้นะครับก็เป็นแรงงานเช่นเดียวกันกับผมนะครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ได้เป็นการ ไปชี้ไปสั่งไปสอนใครแต่อย่างใดก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าให้กันฟังนะครับ ก็เรื่องราวของขอบรั้วเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็วันนี้ ที่ได้ทำการแสดงจบลงไปนั้นนะครับก็อยู่ที่โค้งคาวาซากิอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับที่ได้แสดงไปนั้นนะครับก็บรรยากาศในค่ำคืนก็ผู้คนนั้นให้การต้อนรับเวทีอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็มีทะเลดาวเกิดขึ้นสร้างความประทับใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับทะเลดาวเต็มไปด้วยแฟลชโทรศัพท์ที่ โบกสะบัดขึ้นนะครับทำให้เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับ แฟนเพลงยังให้การต้อนรับ อย่างดีเสมอมานะครับทุกๆเวทีที่ได้ไปทำการแสดงนะครับแล้วก็ส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งเองในการทำการแสดงก็จะมีผลงานเพลง ใหม่ๆที่น้องนำมาร้องใหม่นะครับล่าสุดที่ยังเป็นกระแสนะครับ ก็คือเพลงเก่าที่น้อง อุ๋งอิ๋งเอามาปัดฝุ่นใหม่นะครับก็คือเพลงผู้ชายคนแรกนะครับ ต้นฉบับโดยคุณกลิ่นปทุมมานะครับที่ได้ร้องเอาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเล็งเห็นความสำคัญ นะครับหรือว่า ได้หยิบเพลงนี้ขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่ทำให้เพลงนี้ มีกระแสขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็ถือว่าน้องนั้นเลือกเพลงแต่ละเพลงนั้น น้องทำกระแสต้นฉบับนั้น ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการสร้างปรากฏการณ์เพลงเก่านำมาเล่าใหม่ สร้างกระแสได้อีกครั้งนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ นำเพลงเก่าออกมาทำเวอร์ชันใหม่ได้อย่างลงตัว แล้วก็แฟน FC นั้น ร้องได้แทบจะทุกคนนะครับตามที่เห็นในคลิปนะครับ แล้วก็มีการ เซอร์ไพรส์นะครับทางน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้เซอร์ไพรส์บอสโจผู้อุปถัมภ์ค้ำชูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทำให้มีวันนี้นะครับด้วยทองคำ รูปพรรณหนัก10 บาทนะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมพวงมาลัยไหว้ บอสโจนะครับเป็นภาพที่ประทับใจนะครับ เป็นภาพแสดงออกว่าเป็นการการันตีว่า นี่คือ เด็กกตัญญูนะครับนี่แสดงถึงความดี ต่อผู้มีพระคุณนะครับนี่ก็เป็นภาพประทับใจนะครับด้วย ทองรูปพรรณหนัก10 บาทนะครับ แล้วก็ทางสาวนุชนะครับผู้เป็น ภรรยาของบอสโจก็ได้เซอร์ไพรส์อีกนะครับด้วยทองคำแท่งหนัก40 บาทด้วยกันครับก็ เรียกว่าเป็นภาพประทับใจเซอร์ไพรส์อย่างหนักนะครับรวมกับน้องอุ๋งอิงแล้วก็50 บาทโดยประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดของบอสโจนั้นได้อย่าง ยิ่งใหญ่ได้อย่างประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทางสอนุนะครับก็ได้ ไปออกรถตู้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเซอร์ไพรส์ใครนะครับในวันที่15ในวันปิดวง ก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปติดตามกันได้นะครับว่า ซอนุชนั้นจะเซอร์ไพรส์รถตู้ให้กับใครนะครับอันนี้ก็น่าติดตามนะครับ ส่วนในเรื่องของทางช่วงหนึ่งที่มีกระแสดังออกทีวีนะครับในช่วงที่ลงมา ทำการแสดงอยู่ที่ภาคกลางนะครับที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาคร งานบวชของลูกชายสทจันทร์นะครับงานนี้เป็นงานใหญ่งานช้างนะครับมีทั้ง แจกเงินทองคำรถมอเตอร์ไซค์ให้กับบรรดา ผู้ที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ทางบอสโจก็ได้ขึ้น เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับไปกับท่านสท.จันทร์นะครับในการบินวน รอบสถานที่นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ออกข่าวทุกช่องนะครับทางท่านสท.จันทร์เองนั้นก็เป็นผู้ที่มีบารมีนะครับถือว่า เป็นงานนั้นเรียกว่างานใหญ่เลยนะครับมีนักร้องรับเชิญนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือ ติ๊กชิโร่นะครับทศพลหิมพานต์นะครับที่มา สร้างความสุขความบันเทิงให้กับ ผู้ที่มาชมผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้นด้วยนะครับก็เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับในแห่งปีนี้นะครับและ มีทั้งศิลปินรับเชิญหลายๆท่านนะครับ ลูกทุ่งหมอลำที่มาสลับปรับเปลี่ยนกัน บนเวทีก็มีหลายท่านนะครับให้ความบันเทิงดังที่เห็นในคลิปหลายๆช่องนะครับของเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง Official ต่างๆนะครับที่ได้ลงนะครับ ก็เป็นภาพประทับใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มี ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับน้องมานะนะครับที่เตรียม จะออกซิงเกิลนะครับก็เป็นเพลงชื่อนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะเตรียมเปิดตัวนะครับก็ในเร็วนี้นะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ติดตามกันได้นะครับ ก็ส่วนตัวผมเองนะครับก็ อยากจะฟัง เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่อยู่ในรูปแบบของลักษณะคล้ายของพี่สุสายใยนะครับกอดน้องแน่นๆโดยส่วนตัวนะครับอยากเห็นน้องอิงร้องเพลงประมาณนี้นะครับที่แบบว่า เป็นเพลงที่แบบฟังสบายๆแล้วก็เป็นเพลงที่อมตะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองผมชอบ เพลงกอดน้องแน่นๆนะครับของพี่สุสายใยเพราะว่าเป็นเพลงที่อมตะ เพลงนี้ก็เคยโด่งดังมา ตั้งแต่สมัยอยู่เสียงอีสานนะครับของพี่สุสายใย ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงยัง กระแสอย่างแรงมากเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมี แฟนเพลงขอนะครับ ฟังอยู่ทุกวันนะครับกอดน้องแน่นๆนะครับก็ยังเป็นเรียกได้ว่าเป็นเพลงอมตะอีกหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็เพลงของตัวอย่างเช่น คอยทางที่นางร้องก็เป็นเพลงที่ อมตะอีกหนึ่งเพลงที่ถูกขออยู่ใน คลื่นวิทยุอยู่เป็นประจำนะครับที่เพลงนี้ก็เป็นเพลงอมตะที่ฟังแล้วสละสลวย นะครับมันฟังแล้วมันรู้สึก เพลงมันมีพลังนะครับมันเป็นเพลงหวานซึ้ง นะครับทำให้ฟังแล้วมันรู้คิดถึงบรรยากาศ เก่าๆคิดถึงบรรยากาศในท้องถิ่นอีสานอย่างนี้จากคนขายแรงงานมันก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับมันยังคงตึงใจอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับนี่คือความส่วนตัวความคิดเห็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็ทุกเพลงครับไม่ว่าน้องจะออกผลงานเพลงใดก็ส่งเสริมน้องก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ก็ครูบาอาจารย์ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงนั้นนะครับท่าน ก็สร้างสรรค์ออกมาด้วยจิตด้วยใจด้วยศิลปะชั้นสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ ยินดีกับน้องดีใจกับน้องที่ได้ผลงานเพลงจากครู ที่มีวิชาศาสตร์ชั้นสูงมาช่วย สร้างสรรค์งานเพลงทั้งดนตรีนะครับ นี่ก็เป็นเพลงที่ทำให้น้องนั้นเสริมบารมี ในตัวน้องไปได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับนี่ก็เป็นอีกความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่อยากจะพูดนะครับก็คือว่า ผมเองผมก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตั้งแต่ คลิปที่ทำเพลงร้องเพลงประกวดตั้งแต่ สมัยวัยเยาว์นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็เจอเรื่องราวต่างๆมากมายฟันฝ่าอุปสรรคมากมายนะครับทั้งก่อนที่จะมาอยู่กับวงสาวน้อย แล้วก็มาอยู่กับสาวน้อยนะครับมีความพัฒนาการตั้งแต่ เยาว์วัยจนถึงปัจจุบันตามลำดับขั้นบันไดถือว่าน้อง เดินตามขั้นบันไดสูงสุดมาโดยตลอดนะครับ ผมเองผมก็คิดถึงในวันข้างหน้านะครับว่า น้องเดินทาง สายเสียงเพลงมาตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผ่านกระแสดราม่าผ่านเรื่องราวต่างๆนะครับมามากมายเจอผู้คนมากมายนะครับผมก็ อยากแสดงความคิดเห็นนะครับก็ผมอยากเห็น ใช้คำว่าอยากเห็นนะครับอยากเห็นน้อง นะครับ เข้าไป ปฏิบัติธรรมนะครับ หาพระอาจารย์นะครับแนะนำวิธีการ ปฏิบัติกรรมฐานนะครับที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับในเรื่องของ อาปานสตินะครับหรือว่าการฝึกจิตฝึกใจนะครับเพื่อนำมา ปรับใส่กับชีวิตประจำวันเพราะน้องนั้นเจอกับ แสงสีมาโดยตลอดเจอกับผู้คนมาตลอดนะครับหากว่า น้องได้เข้าไปขอหลักวิชาเกี่ยวกับการฝึกสมาธิอาปานสติกับครูบาอาจารย์ เอามาปรับใช้ในเวลาที่น้องว่างนะครับมันก็จะเป็นผลดีทั้งอนาคตอันใกล้และอันไกลนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับไม่ได้ไป ชี้ไปบอกไปสั่งอะไรนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะครับเพราะว่าการที่น้องได้ สู้มาโดยตลอดกับการร้องเพลงนะครับ มันก็เป็นการผ่อนคลายอยากให้น้องได้ผ่อนคลาย ทางอารมณ์นะครับ ผ่อนคลายอารมณ์โดยการ ฝึกอานาปานสติฝึกสมาธิอยู่กับความสงบเพื่อเป็นการผ่อนคลายจิตผ่อนคลายใจนะครับก็จะมีผลดีในอนาคตด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็อยากเห็นนะครับอยากเห็นภาพของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกับ แม่ครูนิพาพรผู้เป็นครูส่งเสริมตั้งแต่สมัยวัยเยาว์นะครับ ได้เจอกันนะครับก็จะเป็นภาพอีกหนึ่งนะครับที่ผม นึกคิดเองนะครับว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะครับเพราะว่าผมเองผมก็ติดตามฟังข่าวของแม่ครูนิพาพรอยู่นะครับก็อยากให้ แม่ครูกับน้องอุ๋งอิ๋งนั้นได้เจอกันในเร็ววันนี้นะครับ ผมก็นะครับหากพูดจาคำใดนะครับเป็นการลบหลู่เป็นการ พูดไม่สมควรหรือว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาฟังเข้ามาให้กำลังใจกันในช่องนี้นะครับ ผมก็จะนำเรื่องราวดีๆนะครับ มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะครับ สบายจิตสบายใจ ได้ชมคลิปน้องได้ดูการแสดงสดหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็เดินทางไกลๆขอให้ปลอดภัยเนี่ยนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ